พระองค์ดำเคลื่อนทัพสู่อโยธยา ประกาศศักดาประวัติศาสตร์ชาติไทย รักชาติ รักแผ่นดิน
พระเจ้าพี่ เราจะยืนช้างในร่มไม้อยู่ใยเล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศคงไว้ในแผ่นดินเถิด ภายภาคหน้าต่อไปจะไม่มีพระเจ้าแผ่นดินใดจะกระทำคชยุทธอีกแล้วเช่นเรา
โรงเรียนวัดบางเป้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการสนองนโยบาย ผนึกกำลังขับเคลื่อนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยคณะครูโรงเรียนวัดบางเป้ง ได้นำพานักเรียนย้อนชมประวัติศาสตร์ชาติไทย ในคลิปวิดีโอ The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยกิจกรรมนี้นักเรียนได้ให้ความสนใจปฏิบัติกิจกรรมได้เป็นอย่างดี และด้วยสื่อคลิปวิดีโอที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันส่งผลให้นักเรียนได้เพลิดเพลินกับการรับชม พร้อมสนุกเรียนรู้ไปกับเนื้อเรื่อง และซาบซึ้งในพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรภาโยธาแก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดบางเป้งค่ะ หนูรู้สึกว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยได้ดีมากค่ะ ได้ข้อคิดเกี่ยวกับเงินถุงแดงที่พระมหากษัตริย์ไทยได้ใช้แลกอิสรภาพของประเทศไทยค่ะ
รู้สึกว่าประวัติความเป็นมาของยุคพ่อขุนรามคำแหงได้เอาใจใส่ประชาชน เหมือนพ่อปกครองลูกครับ
ข้อคิดที่ผมได้มาจากวิดีโอนั้น ผมได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ท่านได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา ให้แก่ชาวไทยได้ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ครับ
โรงเรียนวัดบางเป้งขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งที่สนับสนุนส่งเสริมผลักดันทำให้เกิดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมืองไทยนี้ช่างโชคดีเพราะว่าเจ็ดร้อยปีที่ผ่านมาพระมหากษัตริย์ของไทยทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทยเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของคนไทยทุกคนมาจนถึงปัจจุบัน